เราจะไปชลูดกันนะคะ ตรงนี้นะคะ ทางขึ้นอยู่ตรงนี้นะ ชลูดก็คือปราสาทเมืองทูน เราไปเดิน เดินไปข้ามถนนไหม ไม่ว่ามันขึ้นได้อยู่แต่ว่าคนไม่ขึ้นมาไป พร้อม ตรงนี้ขึ้นไปนะคะ มีคนขึ้นมาแล้ว ถ้าเหนื่อยก็นั่งพักตรงนี้ก็ได้เนี่ย แล้วก็เดินขึ้นไป เดินขึ้นไป
อืม
ข้างๆนี้ก็จะเป็นสวนของ คนที่พักอยู่แถวนี้นะคะ ดูสิ อุ้ยมะเขือเทศ มะเขือเทศ ผักต่างๆ อู้ต้นใหญ่มากแล้วมะเขือเทศก็เป็นลูกแล้ว แตงกวาก็มี พระเนี่ยมาถึงแล้วนะคะ นี่เห็นไหม เห็นปลายปราสาทไหมคะ มาถึงแล้ว
ไปโล
ขึ้น
ลงไป Riesenrad.
มองไปข้างล่างนะคะ เห็น เมือง บ้านเมือง ตรงนี้อยากกินไอศครีมห้องน้ำก็มี ไอศครีมก็มีกินไอศครีม ดื่ม ที่นั่งดื่มนะคะ
Ah, it's a new ticket shop. And you
ตรงนี้ซื้อ ticket นะคะ จะไป จะไปพิพิธภัณฑ์เนาะ ก็มาซื้อ ticket ตรงนี้ มองไม่เห็นดูสิ มันแสงมากเลยดูสิ
แสงอย่างเดียว
มีแสง เนี่ย เมื่อกี้เราลงมาแล้วนะคะ เราเดินจากข้างโน้นมาฝั่งนี้ แล้วก็ลงมานี่ ลงมาจากตรงนี้ มาจากตรงโน้น แล้วก็เดินอ้อมมานี่ แล้วก็อ้อมมานี่ แล้วก็ลงมาที่นี่ แล้วก็มานี่ แล้วก็ออกไป ทางนี้ ถ่ายดอกไม้ก่อน
ไปอย่างเดียว
ทางออกไป ชิงช้าก็มีดูสิ ช้า แล้วมาตูปลาใหญ่นะคะ ปลาใหญ่ๆเลย ดูสิ ดูสิ ปลาปลาปลา เห็นปลาไหม ปลาอย่างใหญ่เลย วันนี้ไม่มีนกเป็ดน้ำเนาะ นกเป็ดน้ำไม่มี ก็ตรงนี้ก็เป็น วิลเลอร์เองเงิน วิลเลอร์เองเองเงินวิลเลอร์วิลเลอร์เองเงิน ตรงนี้เป็น ชิงช้านะคะ แล้วก็ที่นั่งดื่ม คน ชมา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 